ทีนี้ก็ ต่อนะครับผม หลังจากที่ซ่อมบอร์ดเสร็จนะครับ ตอนนั้นก็คือ IC switching ตัวนี้ช็อตนะครับผมตัวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วก็มี 2 ตัวที่เสียคือ IC switching แล้วก็ขดลวด นี่ขาดนะครับ L1 ขาด นะครับ L1 นะครับ ทบทวนอีกครั้ง L1 ก็คือ1ไมโครเฮนรี่นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบดูนะครับผมปกติถ้า เราจ่ายไฟให้กับบอร์ดปั๊บเนี่ย 15 โวลต์เขาจะมาเลยนะครับนี่ครับ ขยับอีกแล้ว นี่ครับ 15 โวลต์นะครับยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับผมสังเกตได้จาก LED ตัวนี้ติดนะครับ นี่ LED ตัวนี้ติด หลังจากนั้นเราจะลอง เปิดแอร์ดูนะครับผมก็ไม่ได้เอารีโมทมานะครับ นี่ครับเปิดแอร์ดูจะเปิด auto สวิตช์ auto นะครับ ปั๊บ นะครับดูนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ตัวใหม่นะครับตัวเก่านี้เสีย เปลี่ยนตัวใหม่มาเป็นตัวเทียบนะครับ สุดท้ายนะครับ พอมอเตอร์ทำงานก็จะมีพันออกมานะครับสีน้ำเงินนะครับผม พันออกมาจะ มีโวลต์เป็นครึ่งหนึ่งของไฟ เลี้ยงบอร์ดนะครับคือ15โวลต์ก็ครึ่งหนึ่งก็ 7.5 โวลต์นะครับ ประมาณ 7.5 ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับเสียงรีเลย์ที่คือเสียงรีเลย์แค่ที่ ส่งไฟไปยังคอมเพรสเซอร์นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ไฟนี้ก็จะติด 2 ดวงนะครับ โอเค เรา วงจรคอมเพรสเซอร์ได้ ไม่เสียนะครับมันเสียตรง มอเตอร์ กรงกระรอกนะครับผม หรือมอเตอร์ที่คอยเย็น ตอนนี้ซ่อมแล้วครับสัญญาณออกโวลต์ไฟมีนะครับ15โวลต์ ที่จ่ายไปเลี้ยงบอร์ด ในมอเตอร์ กรงกระรอกนะครับผมสัญญาณ ป้อนกลับมีก็โอเคใช้ได้ครับมอเตอร์นี้ตัวใหม่นะครับ นี่ตัวเดิม เดี๋ยว เราจะมาวัดมอเตอร์ว่าเอ๊ะมอเตอร์ดีมอเตอร์เสียมันเป็นยังไงครับ ส่วนบอร์ดตัวนี้ก็โอเคใช้ได้แล้วนะครับ ทุกอย่างไฟ 15 โวลต์ไปเลี้ยงวงจรมี ไฟ พลันก็ครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนไฟที่จ่ายให้มันเร็วมันช้าเนี่ยผมไม่ได้รีโมทมาด้วยนะครับ ก็เลยลองไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อไปเราจะมา ดูว่ามอเตอร์ดีมอเตอร์เสียมันเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับนิ่งนะครับ พันที่เขาจ่ายมาจากตูด พันที่จ่ายมานะครับจากสัญญาณที่ส่งมาให้บอร์ดนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์นะครับกับช่าง ครับท่านที่ช่างพี่น้องช่าง นะครับผม โอเคสวัสดีครับ